ฉันไม่รู้นะว่าพวกคุณทำอาชีพอะไรกัน ถึงได้ดูถูกคนทำอาชีพสุจริตว่าต่ำต้อย สำหรับฉันอะนะ อาชีพอะไรฉันก็ทำหมดแหละ ถ้ามันทำแล้วสบายใจแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
เดี๋ยวก่อนครับ จะรีบไปไหนกันนะครับ วันนี้ทางร้านเนี่ยมีเมนูพิเศษนะครับ ชื่อว่ายำสารพัดตีน ทุกคนครับ มีใครอยากจะทำยำให้พวกเขา3คนได้กินกันบ้างไหมครับ
เยอะเลย
แฮะ เมนูพิเศษวันนี้เอาไว้คราวหน้าก็ได้จ้ะ ลาแล้วนะครับคุณนางฟ้าคนสวย